น้ำตกสำโรงเกียรติพร้อมรับนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์จัดรถรับส่งเข้าออกลดคาร์บอนในพื้นที่ นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สวนรุกขชาติน้ำตกสำโรงเกียรติบ้านสำโรงเกียรติหมู่ที่ห้าตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ นักท่องเที่ยวและประชาชนที่กลับถึงภูมิลำเนาในช่วงหยุดเทศกาลสงกรานต์ได้จูงมือครอบครัวมุ่งหน้าเดินทางมาเล่นน้ำคลายร้อนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งน้ำตกสำโรงเกียรตินับเป็นแหล่งท่องเที่ยวคลายร้อนในฤดูแล้งท่ามกลางพฤกษานานาพันธุ์มีน้ำที่ไหลตกลงมาเบื้องล่าง มีความสวยงามสดชื่นอยู่ตลอด น้ำตกสำโรงเกียรติได้รับความอนุเคราะห์จากโครงการชลประทานจังหวัดศรีสะเกษปล่อยน้ำมาจากเขื่อนห้วยสะแบงที่อยู่พื้นที่ด้านบนเป็นน้ำตกที่ปลอดภัยทานน้ำด้านบนน้ำไม่ลึกเด็กๆสามารถเล่นน้ำได้ท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมด้วยพฤกษานานาพันธุ์และทรัพยากรป่าไม้ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพศึกษาธรรมชาติของต้นไม้นานาพันธุ์ได้ นางสาวจิรนันท์บัวจันทร์หัวหน้าสวนรุกขชาติน้ำตกสำโรงเกียรติเปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้จะมีน้ำให้เล่นไปจนถึงประมาณวันที่ สิบหก เมษายนซึ่งนักท่องเที่ยวได้ทยอยกันมาเที่ยวตลอดทั้งวันโดยในวันนี้มีนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คนและคาดว่าในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบสาม เมษายนจะมีนักท่องเที่ยวและประชาชนที่กลับถึงภูมิลำเนาเดินทางมาเล่นน้ำคลายร้อนอีกนับพันคนอย่างแน่นอนเนื่องจากบรรยากาศที่ร้อนอบอ้าวและเป็นวันหยุดยาวสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะเดินทางมาเล่นน้ำตกสำโรงเกียรติจะเปิดให้เข้าพื้นที่ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ด้านนายทรงเกียรติมาศศรี ประธานเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวว่าวันนี้อาสาสมัครของสองหมู่บ้านคือบ้านสำโรงเก่าหมู่ที่เก้าและบ้านสำโรงใหม่ไทยเจริญหมู่ที่ยี่สิบเอ็ดตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษได้ร่วมกันจัดรถสองแถวเพื่อมาไว้คอยรับส่งนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางเข้าท่องเที่ยวในพื้นที่สวนรุกขชาติน้ำตกสำโรงเกียรติเพื่อชมธรรมชาติและเพื่อเล่นน้ำตกเนื่องจากนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะมีจำนวนมากต่างคนก็มีรถส่วนตัวที่จะต้องเข้าพื้นที่เพื่อไม่ให้เป็นการแออัดและลดคาร์บอนในพื้นที่สวนรุกขชาติอาสาสมัครจึงได้จัดรถไว้คอยบริการด้วย ทิตาลีทิพย์ทวีสุขภาพข่าวสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน